เร็วเร็วอยู่นู่นค่ะด้านนู้น
พี่อ้วนเหรอนี่
เอาเอาแล้วประธานก๋วยเตี๋ยวพี่เดินไปบอกให้ให้ประธานก๋วยเตี๋ยว อ่า เอาช่วยกันทีมเราช่วยกัน
มึงไปเอเติมไอ้นิ่มดูถ่านให้หน่อยดิตรงนี้
ใส่ไปแล้วไง เอามาทานก๋วยเตี๋ยวทางนี้นะคะหาที่นั่งใต้ร่มไม้นะคะ เอาจอย
มี
โอ้ยทานเยอะแยะ ทานเยอะแยะ
ไม่เอาหัว
เอาส่งมาให้กันเลยค่ะส่งมาให้เลย เอาแผนกน้ำแผนกน้ำเติมให้พี่ติ๋วอ่ะพี่ติ๋ว เอานี่สองถ้วยแม่ลูก
ไม่เดี๋ยวจะไปให้คุณนั่นด้วยคุณเช็คเนี่ยทีมงานคุณเช็ค
เอาไปแล้วไง
เอาไปแล้วเหรอ
เออให้เขามาปรุงมันจะได้อร่อยที่ปรุงมันยกไปไม่ได้อ๋อ อ่ะอ่ะ
มาแพ้ป้าปีก่อน
เอาเข้าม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 า เอาทีมเราช่วยกันก่อนทีมเราช่วยกันหน่อยวิทยวัฒน์อยู่ไหน อ่ะ อยู่ข้างหน้า ฟังนะคะเครื่องปรุงอยู่ข้างหน้านะคะตะเกียบอยู่ข้างหน้านะคะอย่าย้อนมาทางหม้อเตานะคะอันตรายนะคะวนออกไปเลย อ่าออกไปด้านหน้าได้อย่างเดียวค่ะที่รักข้างในมีเตานะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวมันจะโบ๊ะตรงนี้อันตราย เอาทีมเราวนออกไปค่ะพี่สาววนออกไปค่ะวนออกไปด้านโน้นค่ะ บันไดนะไหนแฟนอยู่ไหน อ่ะ รับก๋วยเตี๋ยวแล้วออกไปปรุงด้านหน้านะคะตรงนี้เป็นหม้อร้อนอันตรายค่ะ ขอเชิญมารับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่มีเวลา
ขอเชิญมารับก๋วยเตี๋ยวด้านนี้เครื่องปรุงอยู่ด้านหน้าตะเกียบอยู่ด้านหน้านะคะที่รัก
เส้นหมี่วาง วางเลยพี่ว่านวางเลย วางตรงนั้นเลยวางนี่เลย
อ่า ป้ามา ไม่เป็นไรอ๋อแห้งเหรอ อ้าว เอาทานให้อร่อยค่ะทานให้อร่อยค่ะ
นี่เส้นใหญ่ใครจะเอาไหม
วางวาง
วางก่อนเดี๋ยวใครมาหยิบเอง เดี๋ยวนะคะ มา
ไปตลาดแม่แบบ
วะ ขอเชิญไปทานก๋วยเตี๋ยวด้านโน้นนะคะ ชานทานก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะไปรับก๋วยเตี๋ยวทางโน้นหน่อยค่ะ ถ้าบูธของหวานอยู่สุดสุดตรงโน้นนะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่หมด พี่ทานก๋วยเตี๋ยว ไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะไปทานก๋วยเตี๋ยว เชิญเชิญทานก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าค่ะเชิญนะคะบอกต่อค่ะ เชิญรับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เชิญนะคะ โอเคไหม